ราศีเมษเดือนมิถุนายนหกสี่นี้นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภหรือไม่ ใครที่ฟังจบก็ถือว่าได้กำไรนะคะ เพราะว่ามีเรื่องดีๆจะมาบอกกับชาวราศีเมษค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปติดตามรับฟังคลิปเต็มๆก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ และแน่นอนค่ะ หากใครที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นประจำ คนแชร์ข่าวพารวยจะคอยเตือนก่อนเสมอนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ และที่สำคัญนี่เป็นดวงรวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปค่ะ และที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งนะคะ พลาดไม่ได้เลยก็คือว่า ดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวงนะคะ อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษขออนุญาตแจ้งนะคะ ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ นี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ และคลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ และเรามาฟังกันค่ะว่าในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะเป็นยังไงกันบ้าง จะดีขึ้น หรือว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามาบ้างไหมนะคะสำหรับชาวราศีเมษ และที่สำคัญค่ะ หากติดขัดจะมีทางแก้ไขได้ด้วยวิธีใด เรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ ขอบอกเรื่องของการงานให้ก่อนนะคะสำหรับท่านที่ทำงานประจำชาวราศีเมษในช่วงนี้ หากที่ผ่านมางานของคุณนั้นโดนเบรกหรือว่าโดนชะลอเอาไว้ก่อนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณจะมีความคืบหน้า คุณจะมีโอกาสได้ทำงานนั้นๆแล้วนะคะ อาจจะมีการเริ่มทำงานตามสเต็ปตามขั้นตอนค่ะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงขั้นลงมือทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำแบบเต็มที่ลุยเลยทำให้เสร็จ แต่อย่างน้อยๆงานที่คุณเคยโดนชะลอเอาไว้เคยเบรกเอาไว้ คุณจะได้เริ่มลงมือทำแล้วนะคะ ในช่วงนี้จะไม่ใช่งานนิ่ง รอวันทำอีกต่อไปแล้วนะคะ ไม่ต้องรอแล้วค่ะและให้ชาวราศีเมษนั้นทำใจเอาไว้ได้เลยว่า ชาวราศีเมษในเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะเจอกับงานยากงานหนัก อุปสรรคที่สำคัญเหนื่อยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน และ บางอาชีพคุณจะต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหารายวันกันเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะอาชีพอิสระทำมาค้าขาย ต้องคอยคิดพลิกแพลงการขายการเรียกลูกค้าแข่งกับเหตุการณ์ณปัจจุบันค่ะ ก็คือว่าคุณต้องวางแผนรับมือทำยังไงถึงจะรอดพ้นไปได้ จะมีการใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ หากคุณเข้ามาฟัง ตอนนี้คุณยังรู้สึกว่าโอ้เบาๆซอฟต์ๆไม่หนักเท่าไหร่ ยังไงเราก็เอาอยู่ แต่ขอให้คุณรับรู้เอาไว้เลยค่ะว่า เดือนมิถุนายนนี้ คุณจะเจอศึกหนักอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะไม่ได้อยู่นิ่ง เรียกว่าไฟหล่นก้นอย่างแน่นอน ส่วนใครที่ตกงานรองานนะคะ ในช่วงเดือนนี้จะยังไม่ได้งานทำต้องขอพูดตามตรงนะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดเพื่อบั่นทอนจิตใจ แต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะอีกไม่นานจะถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ อดทนอีกนิดนึง หากสมัครงานเพิ่มได้เจอที่ไหนก็สมัครทิ้งเอาไว้เลยค่ะ อย่าหยุดอย่าท้อ ไปได้ตัวเองไม่ได้ก็ให้สมัครทำทุกอย่างทางอินเทอร์เน็ตทางไลน์ คือทำทุกอย่างที่เขาเปิดโอกาสให้คุณได้สมัครงานนะคะ ให้คุณทำไปเถอะค่ะ อีกไม่นานคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับงานที่คุณรอคอยสำหรับท่านที่รองานอยู่นะคะ ใครที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์ ในช่วงระยะเวลานี้คุณจะมีงานเร่งงานด่วนเข้ามา หากคุณรู้ตัวว่าทำอาชีพเหล่านี้อยู่นะคะ ให้คุณรับรู้เอาไว้เลยว่าคุณจะโดนเรียกจะมีงานด่วนเข้ามาเป็นระยะระยะอย่างแน่นอนค่ะ ไม่เว้นแม้แต่คนให้บริการขับวินขับแท็กซี่ ก็ไม่เว้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าจะมีเข้ามาเรื่อยๆอย่างแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษ แทบจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยนะคะสำหรับเดือนมิถุนายนนี้ งานจะยุ่งหมกมุ่นอยู่แต่กับงานอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งแก้ไขงาน และที่สำคัญจะเจองานเร่ง งานด่วนจะเอาค่ะ เมื่อกี้บอกอาชีพอิสระไป คนทำงานประจำด้วยก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่กับงานตลอดทั้งเดือนค่ะ แทบไม่มีเวลาให้กับตัวเองและครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ บริหารเวลาให้ดีๆ คำว่าอยากพักผ่อนคุณจะไม่ได้ใช้เลยค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ คุณจะได้แค่คิดแต่จะไม่ได้ปฏิบัติ คุณจะต้องอยู่แต่กับงานเป็นหลักเลยล่ะค่ะ แถมที่สำคัญจะได้ทำงานแทนคนอื่นอีกต่างหากนะคะ ประมาณว่าสมมุตินะคะ เก่าไปค่ะ เก่าออกไปแต่ไม่รับคนเพิ่ม คนที่อยู่รับงานหนักไปเลยค่ะ ทำแทน และบางคนในช่วงระยะเวลานี้คุณจะมีงานพิเศษเข้ามาอีกต่างหากนะคะ หากคุณรู้ตัวว่าคุณทำงานพิเศษอยู่แล้วหายไป ในช่วงระยะเวลานี้ล่ะค่ะ คุณจะมีงานพิเศษเข้ามา หากไม่เกิดจากตัวคุณเองที่หางานได้ ก็จะเกิดจากมีคนช่วยเหลือ มีคนแนะนำให้คุณไปทำงานพิเศษ หรือว่านำงานพิเศษมาให้คุณนะคะ หากคุณพร้อมที่จะลุยชาวราศีเมษ คุณจะได้สมใจอย่างแน่นอนค่ะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม ขออภัยนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เพราะโดยพื้นฐานแล้วชาวราศีเมษจะไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆ ถ้ามีงานทำเขาจะคิดว่าดีกว่าให้เขาอยู่เฉยๆนะคะ ถ้าคุณอยู่เฉยๆคุณจะมีความรู้สึกว่าอึดอัด งานพิเศษบางงานอาจจะไม่คุ้มค่าเหนื่อยนะคะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ แต่อยากให้คุณทนทำไปก่อนรับได้ก็รับไปเลยนะคะ อย่าเพิ่งเกี่ยงค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ ทำงานพิเศษในช่วงนี้เพราะอย่างน้อยๆจะได้เงินเพิ่มด้วย อดทนทำไปก่อนอย่างที่บอกอะไรที่เป็นเงินให้คุณทำไปเลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หากไม่ใช่งานผิดกฎหมาย หากมีเวลาหากไม่เหนือบาปกว่าแรง ทำไปก่อนค่ะ เพราะว่ารายจ่ายของคุณเยอะมาก บอกได้เท่านี้นะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีเมษคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยค่าแรงน้อยแต่เหนื่อยมากๆคุณจะคิดเลยนะคะว่าคล้ายๆกับว่าตัวเองเหมือนโดนเอาเปรียบมันจะเป็นเช่นนั้นจริงๆค่ะดวงเหนื่อยมากกับการทำงานแต่ค่าแรงน้อยหรือว่าเท่าเดิมนะคะเป็นอันว่าข้อดีในช่วงระยะ เวลาเดือนมิถุนายนนี้นะคะชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้นะคะหากคุณติดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามคุณจะมีคนช่วยเหลือทั้งเกิดจากการที่คุณขอความช่วยเหลือไปแล้วเขายื่นมือหากเขาไม่ช่วยเหลือโดยตรงเขาก็จะแนะนำวิธีหรือว่าช่วยคุณหาทางออกนั่นเองนะคะอุปสรรคและปัญหาคุณมีอย่างแน่นอนแต่คุณจะแก้ได้ขอให้คุณอดทนนิดนึงนะคะเอาใจช่วยค่ะชาวราศีเมษยังไงคุณก็หนีไม่พ้นคำว่าเหนื่อยอย่างแน่นอนค่ะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เหนื่อยกายเหนื่อยใจเลยแหละเตรียมตัวเตรียมพลังเตรียมแรงเอาไว้รับมือได้เลยค่ะ ทีนี้จบเรื่องของการงานก็มาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะคะการเงินของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ใครที่รอเงินประจำอยู่ก็คือว่าคนที่มีเงินประจำเข้ามาทุกเดือนแล้วนั่นแหละค่ะทั้งเงินเดือนเงินจากตรงนั้นเงินจากตรงนี้นะคะไม่ทราบได้ละว่าคุณจะมีมาจากทางไหนบ้างในแต่ละเดือนจะมีคนคืนเงินอาจ่ายเงินที่พูดมาทั้งหมดนี้ล่ะค่ะจะไม่มาตามนัดนะคะเงินเหล่านั้นจะไม่ได้รับตรงเวลาจะมีการเลื่อนนัดการจ่ายเงินออกไปอย่างแน่นอนค่ะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนแต่คุณจะได้เจออย่างแน่นอนไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งบางคนเจอหนึ่งข้อบางคนนี่เจอหลายๆข้อในเดือนเดียวเลยนะคะที่บอกมาไม่ได้เดามั่วนะคะหรือว่าไม่ได้พูดลอยๆเกณฑ์สูงมากๆที่คุณจะเจอกับการผิดนัดไม่มีสัจจะผิดคำพูดหากคุณฟังถึงตรงนี้ก็ให้คุณเตรียมหาทางออกให้กับตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเงินที่คุณรอคุณเองก็จะต้องนำไปใช้ตรงนั้นจ่ายตรงนี้ได้มาจ่ายไปนั่นเองค่ะเพราะว่าชาวราศีเมษในช่วงระยะเวลานี้การเงินต้องขอพูดตรงๆเลยค่ะว่าได้มาจ่ายไปหรือเป็นเงินหมุนนั่นเองนะคะเตรียมตัวเอาไว้จะเป็นผลดีต่อตัวคุณเองค่ะลองสมมุติเล่นๆก็ได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่าไว้ใจใครนี่คือเตือนแล้วนะคะอย่าเชื่อหากมีคนมาชักชวนให้นำเงินไปลงทุนตรงนั้นตรงนี้สำหรับบางท่านที่เป็นนักลงทุนนะคะเขาจะไม่พูดความจริงทั้งหมดระมัดระวังเอาไว้ให้ดีๆเขาจะเอาผลประโยชน์มาหลอกล่ออย่าให้ความโลภความอยากมีอยากได้ อย่านำเงินของเราไปฝากเอาไว้ในมือคนอื่นนะคะเงินของเราอยู่ในมือของเราสบายใจที่สุดค่ะยุคนี้คนโกงเยอะคิดให้ละเอียดรอบคอบ ให้ใช้สติในการรับฟังสิ่งที่เข้ามาชักชวนให้เยอะๆนะคะ อย่าหลวมตัวโดยเด็ดขาด แม้แต่คนที่คุณคิดว่าเชื่อใจไว้ใจได้ ไม่เอานะคะ เงินของเราอยู่ในมือเราดีที่สุดค่ะ ในช่วงเดือนนี้หากคุณติดขัด ขอบอกเอาไว้เลยว่าคุณจะมีคนช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะคะ อย่าและที่สำคัญในช่วงนี้ อย่าตามใจตัวเองสำหรับเรื่องการใช้จ่าย จะใช้อะไรจะลงทุนอะไรก็อยากให้คุณนั้นมีเงินสำรองเอาไว้บ้าง หากคุณกังวลเรื่องของการเงินก็ขอให้คุณรับรู้เอาไว้เลยนะคะ ชาวราศีเมษ คุณจะรอดพ้นมีกินมีจ่าย เหนื่อยกายเหนื่อยใจแต่คุณจะรอดทุกเรื่องในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เอาใจช่วยชาวราศีเมษทุกท่านให้โชคดีมีความสุข การงานหากคุณต้องการงานพิเศษก็ขอให้ได้งานพิเศษ ต้องการงานหลักก็ขอให้ได้งานหลัก คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานั่นเองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกับคนแชร์ข่าวพารวย กราบขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ อย่าลืมนะคะว่าดวงของคนเรานั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นไปตามนี้ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่ดีขึ้นแต่ก็ไม่แย่ลง แต่มีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ดีขึ้นแถมยังแย่ลงอีกต่างหากนะคะ นี่คือเกณฑ์ของการดูดวงในแต่ละคลิป หากคุณรับฟังถึงตรงนี้แล้วก็ให้ลองสังเกตตัวเองดูว่าจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ เพราะว่าชาวราศีเมษนั้นต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าคุณยังจะเหนื่อยแล้วก็งานหนักอยู่ แต่อย่างน้อยๆ อย่างที่บอกคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าจะไม่ดีที่สุด แต่คุณจะมีใช้จ่ายสำหรับการเงินตลอดทั้งเดือน แต่อาจจะเป็นการบริหารแบบในแบบที่ว่าเหนื่อยหน่อยนั่นเองนะคะ กราบขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ